ดูที่ด้านแรกกันก่อนนะครับ มีดครับผม ตรงนี้มีด ไขควงแบนตัวเล็กนะครับ ตรงนี้ ไขควงแบนใหญ่ครับ ไว้ใช้งัดได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตะไบปัดเล็บครับ อีกด้านหนึ่งเป็นสเกลด้วยนะครับ ไว้ใช้เป็นไม้บรรทัดครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ จะใช้เป็นมีดขอดเกล็ดก็ได้ครับ ใบเลื่อยก็ได้ เว้าขึ้นคมมาให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ลักษณะจะปลายแหลมยังไม่ได้เปิดคมนะครับ ใช้เป็นประมาณเหล็กแทงหนังครับ ตรงนี้นะ เป็นเหล็กแทงหนังครับผม อีกด้านหนึ่งเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวใช้คู่กับอุปกรณ์ตัวนี้ ใช้คู่กับตัวนี้นะครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ มาดูส่วนที่เหลือนะครับ ตรงนี้นะครับผม ด้านนี้เป็นที่เปิดกระป๋องนะครับ จะเห็นปลายด้านนี้นะครับ ที่เปิดกระป๋อง ส่วนด้านล่างนะครับ เป็นที่เปิดขวดครับ